มึงก็อย่าเอาเข้าใกล้หลาย
เอาอีก
แล้วพอดี
มึงสิหัวขวนเฮ็ดหยัง
ไม่จริง
มาถ่าย มาเบิ่ง
เอามา
อีนี่คิดไปฮอดพุ่นเลยวะ
บอกไม่ได้เลย
อันอัน ผมมีพี่น้องเบิ่งนะครับสาวทิพย์เอาเอานมให้ให้ป้าดูเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง
มันแน่มึงนาก็เราใช่มันเห็นมันมาดูจับ
สบายดีแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนมื้อนี้ค่อยกลับมาอยู่ที่วัดไร่ขิง พระรามอ่าพระอารามหลวงนะทุกคน ตอนนี้มันสิเข้าไปทางข้างในเนาะแล้วก็ไปติดตามเบิ่งว่าวัดอยู่ประเทศไทยนะทุกคนเพิ่นมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างนะเพิ่นเฮอแบบมาสักการะบูชาแล้วก็มาเที่ยวชมเบิ่งนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน เพิ่นกำลังเข้าไปทางข้างในพุ่นแหละไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง คนก็มาสักการะบูชานะทุกคน มาเที่ยวมาชมเบิ่งนี่ วัดที่ประเทศไทยนะทุกคน คนมาหลายเด้คนมาแบบ ติดทองติดทองหลังพระ ไปที่ไปเสร็จแล้วสักบนมานะตอนนี้มันย่างเที่ยวชมเบิ่งเนาะ ว่าคนมาหลายขนาดเลยทุกคนนี่ก็มีบ่อนบูชาดอกไม้เนาะ อ่ามันบูชาดอกไม้บ่อน สักการะบูชาก็หลายเนาะแล้วก็ผู้คนก็จะมานี่ สักการะบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง หลายเนาะคนก็มานะทุกคน แม้ว่าเพิ่น เพิ่นติดติดทองน่าจะเป็นติดแผ่นทองที่ว่าเอาไปติดแถวผ้านะทุกคน เดี๋ยวเอาไปบูชาเอาก่อนเนาะบูชาเอาแล้วก็จะมาติดคือเพิ่นติดนี่แหละนี่เห็นบ่เพิ่นจะเข้าไปข้างในแล้วก็ติดนะ หรือว่าสิถ้าเราถ้าเราไม่เฮ็ดแนวนั้นเราก็มีแต่ไปกราบซื่อๆนะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮอถอดเกิบเด้อสิขึ้นไปนี่เพิ่นเฮอถอดเกิบเนาะเพื่อเป็นการเคารพนะทุกคนแล้วก็เป็นระเบียบ เดี๋ยวพาเข้าไปอยู่ทางข้างในเนาะยังมีมีแม่นเพิ่นเฮออุ้มบ่
อธิษฐานซะก่อน
<laughs>
บ่อธิษฐานซะก่อน นิ้วใดนิ้วหนึ่งนิ้วใดนิ้วหนึ่ง
มันบ่ได้
เขาสิว่าอธิษฐานโอ้ก็เฮ็ดตามนั้นตุสิไปอุ้มเฮ็ดได้หยังเพิ่นว่าเขามีมือเห็นอยู่
มันยกบ่ได้
มันบ่ได้ ผู้นั้นก็เฮ็ดจังซั่น
เขาเอานิ้ว
เอานิ้วใส่สองมือเด้อ
ขึ้นแล้วเนาะ <laughs> รูปวาด สวยงาม เพิ่นจะน่าจะเป็นอยู่ในเขตนี้นะเพิ่นแต้มรูปนะมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะทุกคน เดินกว้างแฮงทุกคน ตอนนี้มันอ่ากราบเพิ่นเอิ้นว่าไงวะ มากราบไหว้นะทุกคนเนาะมานบมานั่นแล้วก็ออกมาข้างนอกแล้วป๊าดติโธ่กว้างใหญ่แฮงเป็นเลินเป็นเดินเป็นลานใหญ่ๆเนาะแล้วก็ทางข้างพุ่นก็มีใหญ่แล้วก็มีบ่อนนั่งเล่นนี่แหละนี่แต่ว่าทางข้างหลังบ่นี่บ่อนนั่งเล่นเนาะแล้วก็มีพระเจดีย์หรือว่าธาตุนั่นแหละบ้านเราเอิ้นเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งทุกคนข้างนี้จะเป็นเจดีย์เนาะเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งก่อนใหญ่แฮงเนาะแต่ว่าแดดว่าวัดขิง วัดไร่ขิง เกือบแม่นลงทีบลงแดนทุกคนเอ้ยใครแต่ว่ามีเน็ตใครไม่มีเน็ตนี่จบกันเลย เพราะว่าเพิ่นออกมาก่อนแล้วเราออกมาตำหลังนะ โอ้บ่อนนี้งามแฮง มันจะมีแบบหลายอย่างให้เราเห็นเลยนะ คักหลายตอนนี้ บรรยากาศนี่คักแฮง ฝันพี่น้อง ถูกหวย ว่าโธ่ ถือหวยอยู่วัดเพิ่นมาขอหวยอยู่วัดนี่บ่
จังว่าคันบ่สัมผัสเพิ่นผู้แล
<laughs> โอ้ มาแต่คำม่วนมาสองคนบ่ เออถามถามถามได้อยู่ติ
โอ้จำปาสักบ่
โอ
อ๋ออยู่จำปาสักที่ว่ามาแต่นั่นเดียวกัน
้ โอเค
อ๋อ ไม่ไม่อยู่ไทยด้วยเหรอ
โดนแล้วเด้ แต่ไปกลับไปกลับน่ะมาเทื่อละปีสองปีแล้วกลับ
แต่ละปีสองปีกับ กับผู้สร้างบ้าน
<laughs> วัดไร่ขิง
ตามอยู่ติดตามตลอด
บ่
ติด
ติดตามมาหลายปีมักเบิ่งรายการหยัง
ปีสองปี
ตามหาญาติบ่
แม่นแม่นตามหาญาติ
เอ่อปีสองพันยี่สิบสามกับยี่สิบสี่หั้นมีโปรแกรมเดินทางหลาย
อืม
คันสัวเราบ่เผลอบ่พร้อมในการตามหาน่ะมันจะบ่เห็นมันมันช่วงหัวเผา เพราะมันใช้เวลาค่อนข้างหลายในการตาม
ย่านเฮาว่าหาคือกัน
บ่
ภาพ
อันนะ
อย่างนะบ่าวพรตามหาแปลว่าหาตาม แถวบอยศรีสะเกษ บอยศรีสะเกษแล้ว ติดต่อบ่ได้เลยเท่าปานนี้ อ้ายน้องที่ว่าใกล้ชิดก็ว่าเพิ่นเสีย
นี่
ลองลองเฮ็ดเบิ่งไหมเพราะว่า เท่าที่ได้สัมภาษณ์หลายคนที่แบบเขาตามหาเห็นหั้นน่ะ เพิ่นว่าเวลาแบบ อยู่ซื่อก็คิดฮอดบ้านขึ้นมาได้
แม่น
เวลาเราเวลาเฮ็ดใจเขา
ก็แบบได้มานั่นนะทุกคนเพิ่นเอิ้นว่าได้มาพ้อกันนะ เพิ่นก็ติดตามมาทิพย์แต่ดนนั่นแหละ อันนี้จะเป็นทางร้านอาหารแล้วก็มีบ่อนเนื้อเฮาได้เที่ยวได้สมเบิ่งเนาะ ก็คือเป็นโงเป็นช้างอะไรนี่แหละ ข้างในนี่ก็ตามปีเกิดของคนนะทุกคน เนาะเป็นเรื่องกับเบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกทิดบ่างแน่นอนทุกคนเหมาะสมหรือว่า อะไรเลยเนาะผิดพลาดประการเลยขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ติดตามตอนต่อไปของสาวบุญมาก็จะมีแบบหลายตอนเนาะทุกคน ถ้าติดตามเบิ่ง
อยู่บ้าน
เพิ่นแนะนำว่าวัดนี้ก็ขอพรแล้วก็ได้ตั้งความมักความปรารถนา นะทุกคน อยู่ที่วัดไร่ขิงก็เป็นวัดดังมีวัดหนึ่งนะทุกคนที่มีคนมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนกายเนาะ หลายแล้วก็มีร้านขายอาหารเนาะจะเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า มันจะขายแบบ เครื่อง นุ่งก็มีเนาะแล้วก็มีแบบพวกน้ำพวกนี้ก็มีคือกัน มันจะขายเนาะ ปลาดูดนม
อืม
ปาดเขา อ้าวหมดเลยเนาะ
อืม
โอ้ยปลาเรากินแนวนี้เนาะ
ตัวนี้มันพูดถึงมันขวดตัวใหญ่แล้ว มันดูด
อ้าวพี่ท้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาขอใกล้เลย
เอาอีกเอาเอามันดูเลยเนี่ย
<laughs> มันใหญ่แล้วมันบ่ดูด
มันบ่ดูด
เดี๋ยวเนี่ยมันบ่ดูจับ
โอ้มันย่านนี่พี่ท้อง
มันบ่ดูดแต่มันใหญ่แล้ว
ว้าย พูดอะ สิดูดไปกับเต่า
อ่าถูก
ไอ้ดู
มาบุญมามา
แล้วพอดี
มึงที่หัวขวนเฮ็ดหยัง
ไม่
มาถ่ายมาเบิ่ง
เอามา มันดู
อีนี่คิดไปฮอดพุ่นเลยวะ
บอกไม่ได้เลย
อันอันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับสาวทิพย์เอาเอานมให้ให้ป้าดูเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ของบุญมาสิเบิดแล้วมันมันนมน้อยเนาะ นมน้อยก็ได้สิเบิดแล้ว อันนี้ คุณจะหัวเราะอะไร ตายมึงมาเป่าลมสิหูกูมึงมึงแค่นี้มึงเป่าออกมา มึงกินไปหุ่นเนาะมึงอะไรเนาะโอ้ยเนาะ
มึงพูดครับ
เออ มันเป็นนุ่มคนมึงตายด้วยเนี่ย โอ้ย เห็นปลาดูดนมหอมมึงจ้า
หมดแล้ว
ที่ขาดเขา
เอ้า
มึงต่อน้ำใส่
พอดีมันกัดมือ โอ้โอ้ ดูด เอ้า มันดูดมือเนี่ย
เนาะเนาะเดี๋ยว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 
เออมันดูด
ดูทอดมือบาดนี่มึงเอาลงไปดูทอดมือ ดูพวกเนาะ เยอะมากเลยเยอะ
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟดูดนมทุกคน
ถ้าบริดูทุกคนกัน
อืม เดี๋ยวเราดูมากเลย
เป่าคางหูหนูขอโชคขอลาภ คลิปนี้ก็สิได้ จบไปเพียงส่ำนี้ทุกคน คลิปหน้าพบกันเมื่อขอบเจอที่รับชมและก็มีคำโฆษณาเนาะ คลิปนี้ก็จบบริบูรณ์นะเด้อทุกคนเนาะ คลิปหน้าพบกันเมื่อเด้อทุกคนเด้อขอบเจอที่รับชมแล้วก็มีคำโฆษณาเนาะ เป็นกำลังใจให้ ให้ไปเบิ่งอันนี้นำไปทิปกันเนาะ นี่ทิปเพิ่นสิพามาเบิ่ง เป็นน่าจะเป็นสุสาน ของ นางห้องบ่รูปปั้นจิ๋ว รูปปั้นสายันสัญญา นายสายัน โอ้น่าน่าจะแม่น รูปปั้นสายันเพิ่นว่า รูปปั้นทูทองใจ นายน้อยทองใจ รูปปั้นยอดรัก สลักใจ รูปปั้นจิ๋วพิจิตร นาย ดิเลก รูปปั้น ลอต๊อก นายสวง ทรัพย์สำรวยบ่ เพิ่นจะเฮ็ดหอพิพิธภัณฑ์ ไปกลับก่อนทุกคน แดดแฮงนี้เนาะ ร้อนแฮงหลาย แดดก็แฮง เอาได้กลับก่อนบัดนี้
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ